สวัสดีครับกระบะ Revo Smart Cab นะครับเกียร์ออโต้หน่วยงานประวัติศูนย์นะครับคันนี้นะครับราคาตอนนี้ต่ำที่สุดแล้วนะครับเป็นเกียร์ออโต้ยกสูง Prerunner นะ ใครที่หากระบะอยู่นะครับสวยๆทนๆนะใช้งานยาวๆสีบรอนซ์เงินสีพื้นแบบนี้นะครับ คันนี้ราคาดีนะครับอยู่แค่ สี่แสนกับอีก เก้าพัน บาทนะครับถามว่าตัวนี้ได้หน้า Rocco นะครับหน้าหล่อปีสิบแปดนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับหน้าหล่อนะครับหน้า Rocco เลยแล้วก็คันนี้รถสภาพเดิมๆนะครับ แม็กแท้ขอบสิบเจ็ดยาง Bridgestone นะครับยาง Bridgestone นะครับ สภาพสวยเดิมปียี่สิบสามนะครับสภาพสวยเดิมปียี่สิบสามนะครับ บันไดข้างบันไดเหยียบ นะครับตัวนี้เป็นตัวดำด้านเนาะสภาพเดิมๆนะครับกิบกิบนะครับเดิมๆกิบแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจบอกไปได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด แอดมาทักมาได้นะครับแอดมาทักมาได้เลยนะครับ Smart Cab เกียร์ออโต้ Prerunner นะครับ สวยงามสภาพเดิมนะครับสวยงามสภาพเดิมกระจกมองข้างต่างๆก็เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับไฟหน้า multi-reflector นะครับตัวนี้ย้ำอีกทีว่าราคา สี่แสนเก้าพัน ผ่อนประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง แปดพัน บาทนะครับประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย นะ เจ็ดพัน ปลายๆนะครับแบบฟรีดาวน์เนาะคันนี้รถเดิมสภาพเดิมสวยงามเลยนะครับ เอาไปใช้งานกันยาวๆหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับ ตัวนี้ไฟหน้าต่างๆโครงสร้างสภาพเดิมนะครับไฟหน้า multi-reflector นะครับตัว E นะครับกระจังหน้าจะเป็นตัวสีดำเงาปัดโครเมียมนะครับกรอบไฟตัดหมอกมีให้ครบสันคมด้านข้างสภาพชัดเจนนะครับกระจกมองข้างนะครับ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะครับ บันไดข้างบันไดเหยียบต่างๆก็เป็นสีเรียกว่าสีดำด้านนะครับแม็กแท้ด้วยโรงงานนะครับแม็กแท้ด้วยโรงงานนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวยกสูง Prerunner นะครับภาษีพรบไม่มีขาดนะครับภาษีพรบไม่มีขาดนะครับอ่าสภาพเดิมสภาพสวยเลยนะครับ คันนี้ผมย้ำอีกทีนะ สภาพเดิมนะครับสภาพเดิมสวยนะครับล้อหน้าดิสเบรกล้อหลังดัมเบรกนะครับล้อหน้าดิสล้อหลังดัม นะครับ แล้วก็ในเรื่องของแม็กไลเนอร์ต่างๆก็สภาพเดิมสภาพสวยนะครับเดิมสวยนะครับคันนี้นะครับก็เรียกว่าได้กระบะ Smart Cab เหลือคันเดียวนะครับคันนี้ไมล์แก่หน่อยเนาะเข้าสู่ตลอดเช็คระยะตลอดนะครับ ไมล์ไมล์แท้ประวัติศูนย์นะครับ สองแสนโลนะครับไมล์สองแสนเนาะก็บอกก่อนเลยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายโครงสร้างก็เดิมเช่นกันนะครับรถเดิมๆไม่มีชนนี่เห็นไหมไม่นะโครงสร้างนะครับสปอตต่างๆเดิมๆท้ายเดิมตะเข็บเดิมนะครับท้ายเดิมตะเข็บเดิมนะครับโครงสร้างตัว body นะครับนี่เดิมซีลเดิมแบบนี้นะครับอ่าซีลท้ายเดิมแสดงว่าคันนี้ก็ไม่เคยโดนชนนะครับแต่รถเนี่ยมีการใช้งานปกตินะครับมีการใช้งานมีร่องมีรอยปกตินะครับท้ายต่างๆเนี่ยตะเข็บนะครับเดิมนะครับตรงนี้นะครับสังเกตนะไม่ไม่ไม่มีอ้าไม่มีแตกไม่มีร้าวตะเข็บเดิมไม่แตกนะครับแสดงว่ารถเนี่ยเดิมไม่ไม่เคยโดนชนท้ายนะครับอ่าการใช้งานนะก็มีบรรทุกปกตินะครับสำหรับตัวนี้นะครับส่วนด้านท้ายต่างๆก็การชนทงการชนท้ายเนี่ยเรียกว่ามีให้ครบช่วงล่างนะครับตัวนี้จะเป็นช่วงล่างแบบแหนบอยู่บนเพลานะครับแหนบอยู่บนเพลาบรรทุกได้ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย โล นะครับ เจ็ดถึงแปดร้อย โลออกแบบมาให้ balance เรียบร้อยนะครับลูกลูกหมากเดิมนะครับรถสภาพเนี่ยก็ได้ศูนย์มาตรฐานเลยนะครับยางอะไหล่อยู่ครบลูกลูกหมากเดิมนะครับท้าย Revo ตัว E นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของความสูงนะตัวนี้นะครับความสูงเนี่ยจากพื้นประมาณสองฟุตนะครับประมาณสองฟุตนะครับเป็นตัวสูงนะครับ area ในการขับขี่นะจะมองมองซ้ายมองขวาชัดเจนนะครับสังเกตไหมมันจะสูงกว่าพวกรถเก๋งนะครับไม่สูงกว่าพวกรถเก๋งนะครับ ทัศนวิสัยเนี่ยมันต่างกันนะครับทัศนวิสัยต่างกันการขี่ต่างกันนะครับน่าใช้นะครับน่าใช้น่าขี่แล้วก็การบรรทุกบรรทุกเนี่ยใช้งานอเนกประสงค์มากกว่าแล้วคราวนี้มาดูกันในส่วนของเฟรมแชสซีรถนะครับอ่ะเฟรมตรงนี้นะครับชัดคมทุกเม็ดทุกจุดนะครับต้องแบบนี้แล้วก็ตรงในเอกสารด้วยนะครับสามแปดหกสองจำไว้โค้ดนี้เลขนี้นะครับเดี๋ยวไปดูในเอกสารว่าเดิมไม่เดิมตรงไม่ตรงนะครับเดี๋ยวไปพาดูนะครับส่วนสีสันผิวพรรณรถเนี่ยสภาพคันนี้เดิมนะครับสภาพรถเดิมแน่นอนนะครับตะเข็บรอยต่อนะครับนี่เดิมๆเห็นไหมครับ ตะเข็บแท้เม็ดอาร์คแท้รอยเชื่อมรอยต่อต่างๆโครงสร้างสภาพเดิมแบบนี้นะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับส่วนเบาะนะครับตัวนี้นะครับได้เป็นเบาะแบบมีปีกเนาะเบาะแบบมีปีกนะครับเบาะเป็นเบาะแบบ bucket seat นะครับเบาะนี้เป็นเบาะที่ออกแบบมาใหม่แล้วจะช่วยเรื่องของการแบบประคองเราในการเข้าโค้งเข้าโค้งนะครับทำให้ตัวเราไม่คอนซ้ายคอนขวานะครับส่วนเกียร์นะครับได้เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบ Single Shift นะครับโหมด Eco Power มีให้เลือกจอ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้พวงมาลัย multifunction อ่ะ นี่ครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แล้วก็มาอยู่สองแสนห้าพันโลนะครับ ไมล์สองแสนห้าพันโลนะครับ smart cab นะครับ smart cab เบาะด้านหลังเป็นเบาะหนังนะนี่ครับอย่างดีเลยเบาะหนังอย่างดีนะครับตัวถัง body โครงสร้างเดิมๆนะครับไม่มีน้ำท่วมแน่นอนแบบนี้นะครับสวยนะครับสวยเลยครับตัวถัง body เห็นไหมครับสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับอ่าสภาพเดิมสภาพสวยนะครับตัวถังเดิม body เดิมนะครับ ตัวถังเดิม body เดิมนะครับหัวนงหัวน็อตต่างๆโครงสร้างเดิมนะครับนี่เดิมๆไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับอ่าสภาพเดิมสวยเลยนะครับตะเข็บรอยต่อโครงสร้างเดิมๆเช่นกันนะครับอ่าเม็ดอาร์คเดิมนะ เม็ดอาร์คเดิมแท้นะครับทุกจุดทุกเม็ดนะครับ ลูกค้าดูอยู่ทางไกลนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับซื้อรถกับเรานะครับเหมือนลูกค้ามาดูเองที่บริษัทไม่ต้องเสียค่าลงน้ำมันมานะครับแบบนี้นะครับสวยตรงใจแน่นอนนะครับสวยตรงใจแน่นอนนะครับ เอฟ เอ็ม เอ็ม มีให้บลูทูธมีครบไมล์สองแสนห้าพันโลอ่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับห้องโครงเครื่องเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน นะครับ สภาพเดิมสภาพสวยนะครับกระจกมองข้างต่างๆพับปรับไฟฟ้าได้เซ็นทรัลล็อกมีครบนะครับสีสันผิวพรรณรถสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมนะครับ ตัวเครื่อง สองจุดสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้นะครับโครงสร้างด้านหน้านี่เดิมๆแบบนี้นะครับ หรือรอยใช้งานมีปกตินะนี่สภาพเดิมสวยนะครับแผ่นเพจนะครับนี่ November ปีสิบแปดนะครับสภาพเดิมแบบนี้ซีลก็เดิมนะครับฝาเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ ฝาเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมอ่าใครสนใจคันนี้ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด หัวนงน็อตต่างๆ โครงสร้างเดิม ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบซีลเดิมฝาเดิมฝาแท้นะครับนี่ฝาเดิมฝาแท้เลยนะครับ แบบนี้รถสวยสภาพเดิมน่าใช้นะครับ สี่แสนเก้าพัน เท่านั้นนะครับ เครื่องไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ เดี๋ยวล้างสปาขัดสีให้นะครับ คันนี้ครบเครื่องเลยนะครับ รถกระบะคันนี้ Smart Cab เกียร์ออโต้นะครับ เดิมๆนะครับ ย้ำว่าเดิมๆจากโรงงานนะครับ ได้ไปใช้บอกเลยว่าคุ้ม ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ กระบะ Smart Cab เกียร์ออโต้สูง Prerunner แบบนี้ ปี สิบแปด นะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ Revo นะครับ สองจุดสี่ Prerunner เกียร์ออโต้แบบนี้ สวยหล่อ น่าใช้ ติดต่อมาหาเป้ได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ กระบะสวย หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าแบบนี้ สวยงามสภาพนางฟ้าเลย วันนี้ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผม สวัสดีครับ